สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
อ่ะไปก่อนเลยออกตัวเราจะไม่ทัน นัดไว้เที่ยง
ออกตัวอ๋อไปที่ไหน
ไปวันนี้ไปบางใหญ่
กล้องอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่ฝั่งขวา
กล้องอยู่ขวา
ใช่
บางใหญ่
บางใหญ่ซิตี้
เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้คาด belt เลย อืม
เอาอากาศเดียวก่อนก็ได้
การ เขาเรียกอะไรนะเป็นทำถูกกฎวินัยจราจร
มานี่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 
ต้องคาด belt นะครับ เพราะว่าต้นขับรถเร็ว
เออตอนนั้นที่ว่าคิดว่าตัวเองแม่งเปลี่ยนไอ้หม้อกรองมาแล้วปรากฏว่าคิดว่าตัวเองไอ้เนี่ยไอ้ที่ว่าน้ำมันเครื่องนึกว่ากินนะกินน้ำมันเชื้อเพลิงอ่ะกินเชื้อเพลิงอ่ะไม่เกี่ยวหรอก คือเราลืมไปไงว่า
อืม
เราไม่ค่อยได้เปิดแก๊สตอนหลังเราเปิดแก๊สเอ้ยเปิดไม่ได้เปิดแอร์ตอนหลังเราเปิดแอร์ขับ
โอ
มาเลยกิน้นี่ลองเปิดลองปิดแอร์วิ่งแม่งกลับมาเท่าเดิมละ เหมือนกันเหมือนกันเหมือนเดิมเหมือนเดิมกองสั้นกองยาวเหมือนเดิม
อืม
ไม่ค่อยไม่
ต้นเปลี่ยนอะไรอ๋อกรองอากาศ
เออตัดกรองอากาศมันสั้นลงไงก็นึกว่ามันกินขึ้นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ตอนแรกหลอนหลอน
<laughs>
อ่ะวันนี้เดี๋ยวจะไปทำหลายอย่างเลย น่าจะเป็น เกือบจะจบแล้วเนี่ยงานเนี้ยน่าจะจบแล้วยาวๆ
อือ
ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็
โอ้โห
อู้
ของแกรงของแกรง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ไอ้นี่ เปลี่ยน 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 อะไรวะนะ แข้ง ประเก็นแข้งเครื่อง
อืม
เปลี่ยนแข้งเครื่องแล้วก็นั่งมันน่าผมนึกใจยิกอยากจะตัดแข้งเครื่องให้เหลือครึ่งเดียวนะเพราะมันเนี่ยมันโดนตลอดเลย ถ้ามันขึ้นไปสักแค่เนี้ยมันน่าจะพ้น
มันทำได้ไหมพี่ต้น
ทำได้ผมว่าตัดแข้งเครื่องแล้วก็เชื่อมใหม่อ่ะแต่ว่ามันจะยุ่งยาก
เนาะ อืม เดี๋ยวนะแข็งเครื่อง
แต่ผมว่าในเวลาเนี้ยผมว่าถอดแข้งเครื่องนี้ผมว่าน่าจะทำได้
อืม แข็งเครื่องแข็งเครื่องเลยก่อน
แข้งเครื่องมันก็เป็นลักษณะนี้แหละเป็นอ่างๆอ่ะ
ผมเป็นอ่างนะเออ
เป็นอ่างแล้วก็ตัดออกสักนิ้วหนึ่งแล้วก็เชื่อมใหม่
อืมให้มันเตี้ยขึ้น
ใช่มันเตี้ยขึ้นเอาจริงๆนะน่าจะทำได้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเดาเอา
ไม่แน่ใจ
แล้วก็เปลี่ยนฝาวาล์วเปลี่ยนฝาวาล์วทำสีใส่ฝาวาล์วใส่ทำสีฝาวาล์วใหม่
อื
เปลี่ยนฝาวาล์วแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียน
ม หัวเทียน
เออ ชุดใหญ่เลยวันเนี้ย หมดเยอะเลย
หัวบด ลองดู
อะไร
ลองดูลองดู
เออ เป็นไอ้นี่ NGK Iridium เขาบอกว่าเปลี่ยนแล้วอัตราเร่งดีขึ้น
ผมว่าเหมือนเดิม
ไม่เขาจับมาแล้วเขาบอกว่าลองวิ่งระยะทางเท่าเดิมอ่ะน้ำมันประหยัดขึ้น
เออ ก็เหมือนเดิม <laughs> มันดีตรงที่มัน อาจจะใช้ได้ยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า ระยะเปลี่ยนมัน ระยะเปลี่ยนตามกำหนดของรถน้ำมันมันเคลมไว้ว่าแสนโลบวก
แสนเหรอ
อืม
โอ้ธรรมดาของรุ่นธรรมดามันไม่แค่40,000เองนะ
ใช่
อืม
ธรรมดาก็นั่นแหละผม25,000อะไร30,000ก็เปลี่ยนละ
อืม
เปลี่ยนเร็วเพราะว่าใช้แก๊สไง
อ๋อนี่ถูก อ่า
ใช้แก๊สก็เปลี่ยนเร็วหน่อยแล้วมันถูกแต่ธรรมดามันก็
เออถูก
เปลี่ยนเอาเหอะ
ถูกมาก คือจริงๆหัวเทียนนี่แบบมันก็แบบน่าอย่างว่าไอ้พวกอุปกรณ์แต่งรถเนี่ยมันพูดยากนะ พอ สินค้าประเภทเนี้ยเป็นสินค้าประเภทฟุ่มเฟือย พวกคนคิดว่ามันโอเคไงแล้วคนไม่มีกำลังจ่ายไงคือหัวเทียนมีตั้งแต่50 บาทอะ ยันหัวแล้วเป็นพันอะไอ้เหี้ยมันบ้าๆไปแล้วอะ
อ่า ใช่ใช่ อืมเพราะว่าปกติไอ้แจ๊สเนี่ยมันจะต้องให้ใส่อิริเดียม
อ๋อเหรอ
มันกำหนดอยู่ใน book มันเลยนะ
อ๋อเหรอ
ใช้หัวเทียนอิริเดียม
ไอ้ยาอ๋อเออนะรถเอ้ยรถใหม่ๆสเปคมันเป็นอย่างนี้เลยนะ
อืม เออผมก็ใส่หัวเข็มตลอดนะ
แต่อันเนี้ยเครื่องมันเป็นเครื่องสเปคโรงงานเป็นหัวเข็มเหมือนกัน
อ๋อแต่ ยุคนั้นมันไม่มีหัวเข็มนะ
ไม่รู้สเปคโรงงานเป็นหัวเข็ม
หรอ
ใช่ออกจากโรงงานเลยตัวนี้เป็นหัวเข็ม
เออ ยุคนั้นมันยังไม่มีหัวเข็มไม่ใช้ไม่ใช่เหรอ
อืมนี่มันก็รถปี รถปี 2000นะ
2000เหรอพี่
รถปี2000นะเพราะว่าเครื่องผมเป็นเครื่องปี2000นะ
อ๋อ
รถที่จะออกมาจำหน่ายเนี่ยเครื่องไม่ใช่พูดถึงตัวรถนะตัวเครื่องอะปี 2000
เออ อ๋อ
ใช่
ไม่แน่ใจต้องถามสมาชิกผู้ดูดูว่าหัวเข็มนี่มันมีมานานหรือยัง
รถ เครื่องมันออกมาปี1919998
อ่า
เครื่องผลิตปี1998แต่รถอะขายปี2000
อ๋อ
ใช่ โอเคเดี๋ยวจะเมื่อยเอาแค่นี้ก่อนมั้ยเดี๋ยวไปถ่ายที่นู่นอีกทีหนึ่ง
อ่าไปถ่ายตอนถึงอู่ไม่งั้นเราไม่งั้นก็จะได้ฟังเรานั่งคุยไปเรื่อย
ถ่ายตอน ใช่เดี๋ยวมันจะกินเวลาไม่มีใครมานั่งดูเราส่วนใหญ่
ๆเออเออ bye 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 bye
โอเคเดี๋ยวจะเจอกันจะไม่ต้องไม่บายพอสกด stop เลย stop เลย stop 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 เลย
อ๋อยัง
stop เลย
นี่นะ
เดี๋ยวค่อยตัดต่อ
นั่นแหละมันจะลื่นแบบเหมือน แล้วพอลื่นเนี่ยเตะมันวิ่งไปมันก็ติดกอง แต่ส่วนใหญ่มันก็จะมีกลิ่นก็แก้งแก้งเลย อืม ทำเยอะ อืม อืม อ๋อ อ๋อ
ครึ่งหนึ่ง4 ลิตรครึ่ง
เดี๋ยวเกินหน่อยเพราะเราถ่ายแข่งหมดเลย
อ๋อ
อืม ทราบเลย
อ่า เรียบร้อยนะครับผม เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปลองกัน
เปิดแอร์ยัง
อ่าเรียบร้อย
เออเถอะ
อ่า
เรียบร้อยเปลี่ยนหัวเทียนเมื่อกี้ลืมถ่ายตอนเปลี่ยนหัวเทียน หัวเทียนอีริเดียมเด้อเปลี่ยนหัวเทียนด้วยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยน้ำมันเครื่องซิกมาทดลองกัน
ซิกท็อป
ซิกท็อปซิกท็อปซิกท็อป
จากคลิปก่อนมันอีกคันนะ ลงไปยังพี่ต้น
อะไรนะ ลงมาแล้วของเอิร์ธลงมาแล้ว ฮันด้าของเอิร์ธแจ๊สลงมาแล้วอันนี้เป็นตาเพชร
Test ดูเปลี่ยนหัวเทียนด้วย
เปลี่ยนหัวเทียนด้วย
สีกล่องฟ้านะพี่ต้น
กล่องน้ำเงิน
กล่องน้ำเงิน
อีริเดียมเบอร์8
กล่องน้ำเงิน ฟังซิเป็นไง โอ้โหเสียงดังฟังชัด
เป็นแก๊สใช่ไหม
เป็นเสียงแบบนักเข้าเลยโอ้โห โอ้โห ตัดอะไรรอบสองรอบเนี่ย
ไม่มันยังไม่ตัดมันต้องรอสักพักถึงจะตัด เดี๋ยว เรากด pause ก่อนก็ได้
นะ
กด pause ก่อนกด pause ก่อน
กลับมาแล้ว
ครับผมรอตัดแก๊สแล้วมาลองเฮ้ยแต่เมื่อกี้นี่ตอนที่วิ่งน้ำมันโอเคเลยนะ
วิ่งช้าๆไง อันนี้ เป็นไงบ้างพี่ต้น
เฮ้ยเที่ยวนี้นะเที่ยวนี้ดีกว่าเที่ยวแรกที่เคยใส่ไปอะจำได้ไหมที่ใส่คราวที่บอกว่าเกียร์พังอะ
อ่า
เที่ยวเขาตอนที่ใส่แก๊สที่เติมมาเที่ยวแรกมันเหมือนว่าอะไรวะ เหมือนว่าลื่นๆอย่างเดียวไม่มีกำลังอัดใช่ไหม
อ่า
เที่ยวนี้เหมือนมีเรื่องนี้กำลังอัดมีกำลังอัดด้วย รู้สึกว่ามีกำลังอัดมี torque มีแบบว่ามีแรงถีบอะ
มีแรงถีบ
มีแรงถีบ ไม่โหวงเนี่ยไม่โหวงไม่โหวง
อ่า
ขึ้นดีขึ้นดี โอ้ขึ้นดีเลยอ่ะ
ลื่นนะรู้สึกได้ถึงความลื่น รู้สึกลื่น
ลื่นไหมเหรอลื่นกว่าโมตุนนิดนึง
อืม
ลื่นมันไม่ มันคือตอนที่เติม เรากันแต่ก่อนนะอย่าลืมนะรถผมอ่ะมันเป็นอย่างนี้นะ ใส่ปุ๊บแบบมันจะไม่ค่อยเห็นผลเลยนะ มันจะอยู่ประมาณ
อ๋อ
2-3 วันแล้วมันถึงจะอ่านค่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณที
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรถ้าไม่ดีกว่านี้จะไม่ถ่ายเพิ่มแล้วถ้าดีกว่านี้เดี๋ยวค่อยถ่ายว่ากันอีกทีหนึ่ง อาจจะมี2คลิปแต่คลิปนี้อาจจะลงมาให้ก่อน ว่าตอนนี้หลังจากที่เติม Zic Top แล้วเนี่ยความรู้สึกหลังเติมเนี่ยรู้สึกว่าเอาความรู้สึกนะเพราะว่ามันไม่มี dyno test ไม่มีตังค์
อืม
ลื่นกว่าน้ำมันโมตุลที่ครบระยะแล้วนะ
อ่า
ลื่นกว่านิดนึง
นิดหนึ่ง
นิดนึง
อ่า
แทบไม่แตกต่างเอางี้เลยไม่เข้าข้างแทบไม่แตกต่างอ๋อลืมไปผมเปิดแอร์นี่ขออนุญาตปิดแอร์ก่อนได้ป่ะ
อ่า อ่า
ปิดแอร์นะปิดแอร์นะ
ปึ๊บ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาปิดแอร์
ปิดแอร์ก่อน
ปิดแล้ว
ใช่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 ขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตแบบขับแบบเลี้ยงเลียดูว่ามันจะไปได้แค่ไหนดูว่าความลื่นจะลื่นแค่ไหนเราไม่เหยียบมาก
ปิดแล้ว
ดูว่ามันจะในรอบต้นๆน่ะเบาๆเงี้ยมันจะไปได้เยอะไหม
อ๋อ อ่า
แป๊บนะแป๊บนะ
เกียร์หนึ่ง เออ
จะลองแบบแตะแตะแตะดูที่มันจะไปได้เยอะไหม ความลื่น เทียบกับโมตุลแล้วดีกว่าประมาณ 10%
โมตุนเก่านะ
ใช่โมตุลเก่าด้วยเอาโมตุลเก่าอันนี้แบบไม่เข้าข้างนะส่วนกำลังอัดรู้สึกว่า
<laughs> โมตุนเก่าด้วย อ่า
มาดีกว่าขึ้นเร็วกว่า
อ๋อ
แล้วก็พอเริ่มพอความเร็วได้รอบเริ่มได้แต่แล้วแม่งไหลเลย แต่แล้วแม่งลื่นกว่าโมตุล
อ๋อ
จะเห็นผลตอนช่วงลื่นเนี่ยตอนช่วงที่รอบเยอะๆแล้วจะเห็นผลชัดเจน
อ๋อ
โอเคพอละร้อน
ร้อน
จะเปิดแอร์ก่อน สรุปว่าชอบไหม กับราคาแล้วชอบ
ดีอัตราเร่ง อืม
เพราะว่าราคามันถูกมาก
ถูก
ถ้าจะเทียบกับยี่ห้อเก่าคือโมตุลที่เติมนะ
เออถูกถูก
ผมว่า ถ้าใจผมให้ถ้าโมตุลเอา ถ้าโมตุลเต็ม10อ่ะอันนี้ผมก็ให้สักประมาณเอา ถ้าเต็ม10ใช่ป่ะโมตุลผมให้8อันนี้ผมให้8
อ๋อ
ครึ่ง
พอๆกันแหละพอๆกัน
8 ครึ่ง 8 ครึ่ง 8.8
ก็ เออ
8.8 อันนี้ 8.8 โมตุล 8.5
สูสี
สูสีสูสี
ต้องดูระยะยาวด้วยมั้ยอันไหนอันไหนทนกว่า
ใช่ต้องดูระยะยาวอีกทีหนึ่ง
เพราะเมื่อกี้ตอนเปลี่ยนก็โมตุนก็ยังดูสภาพโอเคอยู่นะ
เฮ้ยดีเฉยเลย
อืม
แม่งดีมากอ่ะ ยังเป็นฟิล์มหนาอยู่เลยอ่ะ
ใช่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเธอ
ไอโหลด
มือถือหล่น
เพราะตูนยังดีอยู่เฉยเลยอ่ะแล้วมันถึง
อืม
มันบอกว่าระยะมัน 12,000 ไง
มันก็ คงทำมาเผื่อแล้วพี่
แต่เนี่ยระยะ 15,000 นะ
เอ
โหแต่สีโมตุนเที่ยวเนี้ยแม่งดำได้ใจเลยอะ
<laughs>
แต่โมตุนเที่ยวก่อนที่เคยเติมอะไม่ดำขนาดนี้นะ
อ๋อ ล้างสะอาด
แต่คราวนี้เปลี่ยนแข้งด้วยก็เหมือนกับได้ฝัดชิ่งอะนะ
อ่าใช่
แต่
เปลี่ยนชุดใหญ่ นี่ ลอง test เดี๋ยวพี่ต้นนะคราวนี้มีหัวทงหัวเทียนด้วยนี่
เออ อ่ะลองเหยียบดู
นี่วิ่งแก๊ส
มันรู้สึกถึงกำลังอ่ะ รู้สึกถึงกำลังอัตราอัดอ่ะที่มันแบบว่ามันฉุดรถได้มากกว่าเดิมอ่ะ
อ่า
มันแตะคันเร่งไม่ต้องมากอ่ะใช่ใช่มันแตะคันเร่งเบากว่าเดิม
อืม
นี่คือใส่หัวเทียนใหม่ด้วยเด้อ
ครับ อ๋อ
ดีดีสรุปว่าซิกตัวนี้ประมาณนี้ชอบ
ก็คุ้มราคาอยู่
คุ้มราคาคุ้มราคาถ้าราคานี้คุ้ม
คุ้มราคาอยู่
เพราะราคามันแค่1,200เอง
ใช่
คุ้มมาก
ครับ
เป็นเกรดสี่ด้วยกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปสี่ด้วย
อืม
โอเคเนาะโอเคเนาะตามนี้ตามนี้ก็ใครสนใจก็ไปลองดู มันจะมีโปรโมชั่นด้วยต้องหาช่วงที่โปรโมชั่นนะครับแล้วก็ นะ แล้วก็ซื้อมาใช้ถึงจะคุ้มเพราะว่าถ้าไม่โปรไม่แพงอยู่
อ่าใช่ ถ้าไม่โปรจะแพง
แต่ถ้าใช้แค่4 ลิตรแต่มันแค่1,200เองนี่
ถ้า4 ลิตรใช่ไหม
1,200
4 ลิตรโปรแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือ1,000
เออ
อ่าได้ลด700
เออ
แต่ถ้าไม่โปรก็เท่าไหร่1,700
ใช่1,700แต่ว่าไม่มีกองแถมนะ
อ่าใช่ถ้าไม่โปรนี่ก็สั่งลาซาด้าดิ
อ่ะ ใช่อันนี้โปรนี่แถมกองฮอนด้าแท้ แถมแหวนรองน็อต
อ่า
แล้วก็นี่แหละ ราคาของผมนี่ได้1,200ได้ราคา 1,200ได้กองแท้ฮอนด้าด้วย
อ่า ใช่
ของเอิร์ธ4 ลิตรก็พันเหลือพันเดียวเอ้ย
พันเดียว
พันเดียว
อ่าพันเดียว
แล้วก็ได้กองฮอนด้าเหมือนกัน
ใช่ เปลี่ยนด้วยอ่าเปลี่ยนให้เลย
เออเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนด้วยไม่เสียค่าเปลี่ยนเออใช่เออไม่เสียค่าเปลี่ยน
อ่า ไม่เสียค่าเปลี่ยน
นี่เลยไม่รู้เลยว่าเขาเปลี่ยนเท่าไหร่เพราะว่าเขาคิดรวมไปหมดเลย
อาจจะเอออาจจะรวมอยู่ในค่าแรงแล้วก็ได้มั้ง
รวมไปแล้วไม่บอก
คิดแค่สองรายการ
ใช่ ใช่
เปลี่ยนฟรีคิดว่าเปลี่ยนฟรีแล้วกัน
ไม่ฟรีหรอก รู้อยู่
บวกไปแล้วแหละ
อ่ะโอเคงั้นก็ตามนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยที่ติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีความรู้บ้างบ้างน้อยบ้างนะฮะ อันนี้คือที่มาเปลี่ยนอีกรอบเพราะว่าคันที่แล้วมันเกียร์พังไงแล้วเปลี่ยนไปก็นึกว่าเครื่องมัน ที่ไหนได้รถเราไม่ดี
เออ
ทีนี้มาแก้ตัวให้แล้วเด้อ
แก้ตัวใหม่
เปลี่ยนให้แล้วเปลี่ยนให้แล้วไงก็ ยังไงชอบไม่ชอบก็ติชมกันได้ครับผมเดี๋ยวมี มาคลิปอะไรมาอัปเดตเรื่อยๆแหละทำรถจะไม่เสร็จหรอก โอเคโอเคขอบคุณมากวันนี้
โอเคครับ
ลาไปก่อนนะโอเคครับสวัสดีครับ หมับ